จากอุทกภัยใหญ่ใต้ครั้งนี้ครับ ข้อหนึ่งเลยครับ ก็คือเราไม่มีแผนใหญ่สำหรับทั้งภาคใต้ เรายังขาดการบูรณาการอย่างชัดเจน และที่เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น การเตือนภัยก็ดี ความเคลื่อนไหวทางภาครัฐ ที่จะตั้งวอลลุ่มทันทีหลังจากเห็นวี่แววว่าฝนตกใหญ่ ไม่ได้มีการทำทันท่วงทีอย่างที่ควรจะเป็นครับ ความจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วสามวันสี่วันเราถึงจะเห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนในการช่วยเหลือป้องกัน แต่ขาดแคลนอย่างยิ่งครับ ดูเหมือนว่าข่าวคราวข้อมูลจากทางการก็ดีจากการเตือนภัยก็ดีจากการประสานของภาครัฐกับเอกชนก็ดีจากหน่วยปฏิบัติการ ซึ่งความจริงมีเครือข่ายของประชาชนทั่วประเทศในภาคใต้ก็มีครับ แต่ดูเหมือนครั้งนี้จะเกิดปัญหาว่าไม่ตระหนักถึงความร้ายแรงตั้งแต่ต้น ที่สำคัญก็คือว่ามีตัวอย่างและมีโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าที่หาดใหญ่ชัดเจนแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้นำเอาบทเรียนจากหาดใหญ่ไปใช้ในจังหวัดใกล้เคียง ขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีความตระหนัก น้ำเริ่มจะลดภาวะปกติกำลังจะกลับมา แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือความปกติที่นำไปสู่ความใจเย็น ความไม่ตระหนัก ความไม่มีความเร่งรีบที่จะทำให้เกิดแผนป้องกันอย่างรวดเร็วทันการ เพราะว่าจะต้องมีความมุ่งมั่นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งความเสียหายนี่เหลือจะขนานับเหลือที่จะประเมินได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต เรื่องของความเสียหายต่อทรัพย์สิน ที่สำคัญก็คือว่าความกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อีกนี่สิครับ ความเสียหายต่อเศรษฐกิจ อย่าไปพูดถึงหมื่นล้านแสนล้านเลยครับ ผมคิดว่ามากกว่านั้นมากมาย เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของภาคใต้ทั้งหมดตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงไปถึงนราธิวาสไปถึงชายแดนนั้น ครั้งนี้พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งครับว่า อ่อน มีความเปราะบาง โดนกระทบเข้าอะไรที่เกินกว่าปกติน้ำฝนก็ดี หรือว่าน้ำที่พัดมาผสมผสานจากน้ำฝนจากข้างบนกับน้ำทะเลที่เหนืองที่ไหลมาบรรจบพบกันและหนุนเนื่องไปสู่ความรุนแรงนั้น ดูเหมือนจะไม่มีอะไรป้องกันได้เลยครับ ฉะนั้นบทเรียนข้อที่หนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญอย่างยิ่งคือการต้องนั่งลงวางแผนภาพรวมทั้งภาคใต้ครับ ไม่สามารถจะทำได้เฉพาะจังหวัดอีกต่อไป เพราะเราเห็นแล้วครับว่าน้ำหลากลงมาไม่เลือกเขตจังหวัด จะลงมาจากที่ต่ำมาหาที่สูงและเมื่อมาเจอกันกับน้ำทะเลหนุนเนื่องและความไม่พร้อมในภาคพื้นดินในการป้องกันที่ความเสียหายเกิดขึ้นอย่างไม่อาจจะประเมินค่าได้จริงๆครับ ฉะนั้นครั้งนี้ผม คิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีความรู้สึกร้อนรนมีความรู้สึกเดือดร้อนกันไปทั่วและจะต้องมีการนั่งลงวางแผนทั้งภาครัฐ ภาคราชการภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมไปถึงการระดมความคิดอ่านของทุกส่วน มาเขียนเป็นแผนใหญ่แต่ละจังหวัดมีแผนของตัวเองแต่จะต้องเข้ามารวมอยู่ในภาพใหญ่ครับเพราะมิฉะนั้นจะป้องกันลำบากอย่างยิ่งยิ่งเมื่อ สภาพธรรมชาติเปลี่ยนไปอย่าง คาดไม่ได้ล่วงหน้า จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีมาตรการที่ป้องกันในทุกขั้นตอน และความพร้อมของการตั้งวอลลุ่มของหน่วยราชการ ไม่จำเป็นต้องสั่งมาจากกรุงเทพหรือไม่จำเป็นต้องให้นายกรัฐมนตรีสั่งได้หรือไม่ ระดับนำของภาคท้องถิ่นนี่ยังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควรครับโดยเฉพาะเมื่อเราฟังคำอธิบายจากหน่วยราชการในขณะที่เกิดเรื่องขณะที่มีความเดือดร้อนกันเต็มที่นั้นยังไม่เห็นความเร่งร้อนหรือประสิทธิภาพในการตั้งรับอุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งนี้ ป้องกันได้ครับผมเชื่อว่าหาดใหญ่เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าถึงแม้จะรุนแรงขนาดไหนถ้าหากมีการวางแผนลงทุนที่ชัดเจนความโปร่งใสประชาชนมีส่วนร่วมและเอาจริงเอาจังกับการตรวจตราประจำไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องแล้วจึงมาเดือดร้อนกันอย่างที่เราเห็นครั้งนี้หวังว่าจะได้บทเรียนจริงๆครับผมเชื่อว่าท่านผู้ที่ติดตามชมอยู่ขณะนี้ ก็ คงจะมีความรู้สึกไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคใต้หรือภาคใดก็ตามเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นได้ทุกภาคครับ เพราะว่าธรรมชาติผิดเพี้ยนไปอย่างยิ่งเรื่องของ global warming โลกร้อนเรื่องของการพลิกผันของธรรมชาติ ฝนฟ้าตกไม่ตามฤดูกาลนี่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นครับ ฉะนั้นครั้งนี้อย่าให้กลับไปสู่ภาวะปกติแล้วเราก็รอให้เกิดวิกฤตครั้งหน้าแล้วมาพูดซ้ำๆอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ต้องไม่ให้เกิดแล้วครับเพราะมนุษย์ กับธรรมชาติมนุษย์ต้องสามารถอยู่กับธรรมชาติและต้อง ชนะธรรมชาติให้ได้ครับธรรมชาติจะเป็นไปอย่างที่ธรรมชาติกระทำอยู่ตามปกติที่เห็นมนุษย์ต่างหากล่ะครับที่ต้องปรับตัวให้สามารถที่จะป้องกันเหตุการณ์ต่างๆได้แล้วธรรมชาติไม่ได้โหดร้ายครับอยู่ที่มนุษย์ต่างหากล่ะครับที่ไม่พร้อมรับจึงทำให้เกิดความโหดร้ายกับตัวเองต่างหากครับ หวังว่าบทเรียนครั้งนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศก็ตามครับ สวัสดีครับ